นี่นี่ครับเติมไปแล้วครับ เราก็ปิดฝาอันนี้ใช้เป็นแบบเตาถ่านครับ เดี๋ยวรอดูนี่ครับ ทีมงานแล้วครับไหนดูดิดูมีอะไรบ้างวันนี้เมนูวันนี้
อืมอืม
นี่ เดี๋ยวจะดูครับว่าใช้งานได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์ครับวันนี้ครับคนสวย ตัวนี้คือมานั่งกินนะครับอันนี้เป็น กระทะทรงบาตรพระเราใช้กับเตาถ่านก็ได้ครับเตาแก๊สก็ได้
เฮ้ย เอออยากให้มันหอนมัน
ครับ
อุ๊ยอันนี้เยอะปะ
อืมเมนูบาตรพระครับวันนี้ เป็นคาราเบล
เส้นออกมาไหม
นี่ คนทรง ทรงเนื้อทรงเจ๊อ้วนด้วยนะครับ อันนี้ก็ทดลองกระทะบาตรพระนะครับ ดูเขาใส่เหมือนเขาจะไม่อยากกินเท่าไหร่ครับมันจะไม่ <laughs> กลัวมันหมดนะครับ
มันบ่หอน
นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับ เตาถ่านมันก็จะช้าหน่อยนะแต่ว่ามันจะอร่อย ว้าวเดือดแล้ว มาดูกัน นี่ แมงกะพรุนนะครับ นี่ก็จะชิมแมงกะพรุนให้ดู เตาถ่านนะครับใช้กับเตาถ่านนะครับวันนี้ เทสดู คน test นะครับเริ่มแล้วนะครับมันเริ่มแล้วครับ
อืม
อืมคน test ครับหน้ากลมบล็อกเลยครับผม กลมเหมือนกระทะผมเลย ทั้งคู่เลยครับพรีเซนเตอร์ผม มาครับพี่น้อง
เดี๋ยวเฮ็ดใจอยู่นี่
กระทะบาทนะครับ
ใช่
ผมจะ test ตัวนี้ครับแมงกะพรุนให้ดู กินน้ำจิ้มครับ
เอาแม่กาด สิเดี๋ยวใส่ไหม
อืมนี่ครับแมงกะพรุน นะครับ นี่เป็นผลงานของบาทพระ ชิมหน่อย อือหือ ใช้งานได้จริง ครับ อืมบาทพระ บาทหลวงพ่อนะ ขโมยบาทหลวงพ่อมาวันนี้ อืม